เดี๋ยวชิมมึงกันก่อน
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้าทั้งไก่ทั้งไก่จ้า ทั้งประเทศนอกเมืองลาวเมืองไทยเฮาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มื้อนี้
หมวกไปน้ำหมวก
ยายสิพาเฮ็ดแนวกินแลงค่ะพี่น้อง แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง ยายฝากติดตามยายนะจ้า เพื่อยายสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อค่ะสิได้มีกำลังใจค่ะพี่น้อง ขอขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อที่เขามาให้กำลังใจยายต่อมจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง เอามาลงมือกันเลยจ้าพี่น้อง ตาออกกำลังกายมานั่ง <laughs> แกงปลาจ้ะพี่น้องแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มอันนี้เที่ยง บักพริกหอมแดงนี่ยายที่ตำใส่กันกระเทียมเนี่ยจ้ะอันนี้ยายที่ใส่เป็นชิ้นเลย ตำพริก กระเทียม ก็มีปลานี่จ้ะปลาดุก แกงใส่หน่อไม้ส้มค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาลงมือกันเลยจ้า ตำหอมกระเทียมพริกใส่กันก่อนค่ะพี่น้อง เกลือใส่นิดน้อยจ้ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกกินแลงค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมาเด้อมากินน้ำยายต่อมจ้ะพี่น้อง ยายขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อทั้งไก่ทั้งไก่พี่น้องเอ้ยคนเก่าคนใหม่ ยายก็ขอขอบพระคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาติดตามมากดให้กำลังใจยายจ้ะพี่น้องติดตามให้กำลังใจยาย ขอให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ โอ้ ผงชูรสยายหมดตัวนี้แหม่ ใส่อันตรสดีเอาพี่น้องเอ้ยรสดีกับอันปลาร้าน้ำปลานิดหน่อยก็แซ่บแล้วล่ะเนาะ ยายเอาเชียงลงเทียเดียวเลยยายจะไปคั่ว คั่วแห้งแล้วก็เอาน้ำเติมค่ะพี่น้อง ปลาร้าซ้อนหนึ่งจ้า หน่อไม้ส้มที่ยายต้มเจียวเมื่อวานนี่แหละเจียวบ่หมดยายไม่แกงใส่ปลา คั่วก่อนจ้าคั่วใส่กัน เตรียมคั่วกันเลยจ้าพี่น้อง เครื่องใส่แล้วเตรียมคั่วกันเลยจ้า มาคั่วกันพี่น้อง คั่วให้สุก แห้งๆ แล้วพุ้นละ ก็เอาน้ำใส่ เครื่องยายก็ใส่หมดแล้วล่ะจ้า มีรสดี ชูรสก็มีอยู่ในปลาร้าแล้วแน่แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แซ่บคือเก่าแล้วจ้า ว่ายายกะพอดีแล้ว มันมีชูรสอยู่ในปลาร้าแล้ว รสดี เกลือนิดนึง ก็มาคั่วให้มันแห้งก่อนจ้ะพี่น้อง ค่อยใส่น้ำ คั่วให้มันแห้งๆ กว่านี้ก่อนจ้ะ ค่อยเติมน้ำ เติมน้ำแล้วเดือดอีกเทื่อนึงก็กินได้เลยจ้ะพี่น้อง แกงปลาดุกยายมาคั่วจั่งซี้ละก่อน ค่อยเติมน้ำค่ะพี่น้อง เฮ็ดแนวกินแลง บ่รู้สิเฮ็ดหยัง ยายก็ได้แกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม แนวมันมีน่ะเนาะ ง่ายๆ ดี มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินนำยายต่อมค่ะพี่น้อง ได้ที่แล้วจ้า บัดนี้ น้ำมาใส่เลยบัดนี้พี่น้อง ปลาดุกนี่คั่วจั่งใดมันก็บ่เละดอกจ้า บ่เละ เติมน้ำด้วยค่ะพี่น้อง เติมน้ำด้วยจ้า ปิดฝาไว้บัดนี้จ้าพี่น้อง <coughs> ปิดฝาไว้ก่อน เดือดได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้ ผักอีตู่ลงจ้า ก็ซิมได้เลยค่ะพี่น้อง แซ่บไป แซ่บแล้วเฮาก็พอจ้า บาดนี้ ลูกสาวเลิกงานมาแล้วพุ้นล่ะจ้าพี่น้อง ค่อยสิได้กิน พอดีเลยค่ะ ยายก็สินึ่งข้าวไว้บัดนี้ อุ่นข้าวเย็นค่ะพี่น้อง อุ่นข้าวเย็น อุ่นข้าวเย็น ลายตาบ่พี่น้อง ยายขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะเด้อพี่น้อง จ้า น่ากินบ่จ้า คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม ยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ นี่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง อยู่ดีสบาย ร่ำรวยร่ำรวยกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ